230,000
ช่างกับที่นี่ก็รถผมไม่ตึกเดียวน่ะขี่ขั้น
ว่า
หาขั้น <laughs> จักรยานสกูตเตอร์นะ
สรุปว่าซื้อนี่ดีกว่ามั้ย
สกูตเตอร์
เออ
ก็ขี่ไกลอยู่เลยนะ
อ่ะ
เรียกงานผม3 มื้อซัดกันสิหลายโลอยู่ นั่นดิ
คิวโมฮอคครับ <laughs> คิวโมฮอค ยางคิวโมฮอคครับสีดำ
สันกลางอุ้ยใช่
โอ้ไซส์ใหญ่
สวยใช่สวย
นี่ได้คลิปนะฮะ ยางคิวโมฮอคครับท่านผู้ชม เต็มเต็มดูครับ กัดตุ๊บไม่ต้องส่งสายวัดได้เลยครับเต็มลำคอ คิวโมฮอคสีดำครับขนาด4 เซน
เดี๋ยวเรา
ถ้าไม่รู้จักกันได้ตีกันนะตีแบบนี้ เรียบร้อยตึง ตึงคิวโมฮอคครับคิวโมฮอค เรียบร้อยครับคิวโมฮอคสีดำท่านผู้ชม เต็มปากเหมือนเดิมครับ ต้องถ่ายรูปครับ มีคลิปแล้วปล่อย เด็ดครับกัดแล้ววัดได้เลยตัวนี้ครับขนาด4 เซน พอดีคำครับนี่ กัดแล้ววัดได้สุดยอดของเขาดี เรียบร้อยคิวโมฮอค เรียบร้อยคิวโมฮอคเฮ้ยปลาบินเว้ย ปลาบินเลยคิวโมฮอคอะ
ตาย
เฮ้ยมาตาย
วันทะเลตาย สามแต้ม
คิวโมฮอคครับแต้มที่3
โอ้
สีเขียว นี่ขนาดพอดีคำครับ
สามแต้ม
คิวโมฮอคครับนี่ ตัวเล็กปล่อยวันหลังเรามาตกอีก คิวโมฮอคเรียบร้อยฮะ กัดเป็นโดนครับ <laughs> คิวโมฮอค นี่ครับคิวโมฮอคสีเขียวครับกัดเป็นโดนท่านผู้ชม สีเขียวที่เด็ด เหมือนเดิมครับปลาแบทไซส์สวย ไปถ่ายภาพนิ่ง